สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Super Sus อยู่ในช่อง EA22 นะครับ EP 3 ไปกันเลย ยูฮู วันนี้จะเล่นเป็นบทภารโรง มีแค่สี่คนเอง วันนี้เราจะมาเล่นเป็นภารโรงนะครับ ครบคนแล้วเหรอ โอเค ได้เป็น
ทุกอย่างมีราคา แม้กระทั่งชีวิต
เราเป็นนักล่าค่าหัวดีกว่า เพราะว่าเรามีบทภารโรงเยอะเกิน เราก็เลยใช้เป็นนักล่าค่าหัวต่อ นักล่าค่าหัวแต่ไม่รั่วนะ อะไรวะ
เราเล่นมาตั้งสี่ห้าตานะทุกคน
มาสีชมพู ขอปิดไฟก่อน เอ้า ตก โอ้ ม่วงมันเป็นหัน เอ้า เอ้า อะไรอะ อะไรอะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นรอเลย ม่วงเป็นลายต่อไป ตอก โอเค ตายหลายคนเลย ไก่ทอดคนทรยศ นี่เจอคนเดิมนี่ ไก่ทอด อันนี้ปีกทอด ทอด ไก่ทอดนะครับ
ตอนนั้นเราเจอปีกไก่ทอด
แดงนะ แดงคนดี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ส้ม
ทุกคนได้อยู่ไหม เราช่วยเอง
ฉันอยู่กับม่วง ฉันอยู่กับน้ำตาล กัน เพื่อน ไม่นะ แต่ถ้าเป็นตัวกลาง
ลงคลิป
ตัวกลางนั่นเองนะ
มาละ ไปดีกว่าเขียวเป็นลายต่อไป ชุก สวัสดี สวัสดีจ้า โอ้ยเน็ตปิง อ้าว ค่าสีอื่นไม่ได้เลยอะ สีเลยนะ สีเขียว
บทอังกฤษนะบทอังกฤษ
เนี่ยครับ พี่เราเป็นทรงอาคง เราก็ตายเพราะว่า เพโดนหักหลัง โดนหักหลังนะครับ โดนหักหลัง โหวตส้มเลย เราโหวตส้มดีกว่า โหวตมาสิ
ส้มเป็นโจ๊กเกอร์
อ้าว ส้มโจ๊กเกอร์เหรอ แต่โหวตแล้วอ่ะ ไม่นะ โจ๊กใช่ไหม เออ ใช่ แบบนี้แหละ ต้องแบบนี้แหละ
เออแต่คุณแม่ไหลเย็นเขา
เอาสีน้ำตาล น้ำตาลรายต่อไป ของเสร็จเลย เราเวลาให้หมดก่อน โอ้ยไม่อยากได้เลย ประชุมทำไมวะ ประชุมทำไม เหลืองไป เหลือง เกอร์ก็ได้ ข้ามก่อนสิ เน็ตทุเรศมาก อาจเป็นโจ๊กก็ได้นะ ใครเป็นองครักษ์ของเรานะ เราจะไม่ปาดเขียว เราจะไม่ปาดเขียวนะฮะ เราไม่ปาดเขียว ไม่เขียวเป็นเป้าหมายของเรา เราไม่ฆ่า เราจะฆ่าเหลือง โอ้ยประชุมหาอันนี้สิ มาชุมทำไมเนี่ย ทำไมไม่ให้หัวน้ำตาลกันน่ะ เราต้องชดใช้กรรมไหมเนี่ย สีเขียวอีกแล้วว่าลูกเขียวเป็นลูกน้องโอ้ยเน็ตปิง เขียวใช่องครักษ์ของเขียวเป็นพระราชาใช่ไหม เขียวไม่ขยับเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าทำต่อก็ตอบแต่ตัว แต่ท้ายปีรัญญาโหดจัด ดูดูใครมา บาทอ้าวส้มเหลือง ไปทำเหรอ เอาก่อนนะ ทำเสร็จแล้วปัดรัว
ชื่ออื่นๆ นอกเหนือรายงาน
เสร็จแล้ว